สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero 2.5 นะฮะ GT ขับ 4 ปี 2011 4 Wheel นะฮะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะฮะ ฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,100 ครับ 6 ปี ออกรถ0 บาทนะรวมจัดรวมโอนประกันภัยเรียบร้อยแล้ว ตัวรถก็บอดี้เดิมๆฮะไม่มีชนหนัก แม็ก ยางลายออฟโรดนะรอๆเลย ยางดอกยังล้นๆนะยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เพจเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ ท้ายก็กว้างๆครับ เบาะ2 3พับได้นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลตินะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม เบาะก็สภาพสวยนะไม่มีขาดไม่มีแตกวิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่ เขตดอนเมืองนะฮะซอยโกสุมรวมใจฮะกรุงเทพสนใจโทร 061-443-2829